บางครั้งเราก็อยากจะหนีความวุ่นวาย อยากจะเข้าใกล้ธรรมชาติ อยากจะเข้าใกล้ความสงบขึ้นอีกนิดนึง แต่ก็ยังกลัวลำบากไม่อยากเหนื่อยอยากนอนสบายๆครับมกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ครอบครัวของเราก็เลยไปพักที่ tubtao sleepy hill สองคืน อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ จากปากซอยนะครับขับรถตามถนนลูกรังมาเรื่อยๆก็จะเจอกับป้าย Tubtao ป้ายนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับก็จะเจอกับล็อบบี้ด้านซ้ายมือแล้วก็เป็นห้องอาหารเช้าด้วย เช็คอินค่ะ กัง
น่ารักจังเลย อืมยิ้มหวานเลย
มันมันไม่ได้มีอาหารเช้ารวมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าเพิ่มต่อต่อคนเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเอาไหม
เอาเอา
โอเค
เพิ่มสองเท่าเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อาหารนี่อ่าต้องมากินที่นี่หรือว่าในห้อง
หรือถ้าลูกค้าสะดวกที่นี่ก็ได้ หรือที่ห้องก็ได้
แล้วถ้าถ้าสั่งอาหารก็คือสั่งในนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกบอกเลขที่ห้องแค่นั้นใช่ไหมคะโอเค
แล้วชำระเงินตอนไหนครับ
ชำระได้เลยค่ะ
อ๋อชำระได้เลยฮะโอเค
เพราะเวลาถ้าลูกค้าออกบางทีอาจจะไม่เจอพวกหนูออกได้เลยเพราะว่าไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
ไปเช็คห้อง
โอเค
เขาไปกันแล้วเนี่ย บอกแล้วว่าหลังนี้เห็นไหม เอาต้องไปเร็ว ไปหาม้าแล้ว เอาเร็วมาเร็ว เอาเร็วมาเร็ว โอ้ยนี่ไงวิวนี้แหละ ไหนอะไรคะ
อะไร
อะไรอ่ะเขาคือป้ายโฆษณาลูก
อะไร
ป้ายโฆษณาค่ะ
อะไร
อันนี้เป็น คิว อาร์ code ค่ะ
อะไร
กวางตุ้งเป็นโซนจังอะลูก เป็นนางแบบให้ป้าหน่อยนะลูก อยากกินกาแฟของผู้ใหญ่ด้วยเหรอ
ของผู้ใหญ่ กินไม่ได้ของเด็ก
tubtao sleepy hill นะครับอยู่ที่เขาใหญ่นะครับขับรถจากกรุงเทพสองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่นี่แล้วได้วิวแบบนี้นะครับที่พักนอนสบายๆถือว่าไม่ไกลเลยเราจองที่พักผ่าน Agoda มานะครับได้ราคาคืนละ สองพัน กว่าบาทแต่ตอนเราจองมาเนี่ยมันไม่มีอาหารเช้าครับก็เลยมาซื้ออาหารเช้าที่พักเลยเขาขายเพิ่มด้วยนะคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งมื้อนะครับอาหารเช้าที่เนี่ยถือว่าว้าวมากเลยครับแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยจองพร้อมอาหารเช้ามาเลยครับ ไปแล้วฟังต้องไปแล้ว เขามีอันนี้ด้วยเหรอก่อกองไฟด้วยเหรอ ธรรมชาติดีเนอะ ระวังตกน้ำนะ กวางตุ้งอย่าไปอย่าไปทางนั้นลูก ที่เนี่ยสามารถสั่งหมูกระทะมากินหน้าห้องชมวิวธรรมชาติพร้อมๆกันไปได้ด้วยนะครับ ชุดหนึ่งราคา สามร้อยกว่าบาทนะครับ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งเนี่ยกินอิ่มพอดีมื้อเย็นเนี่ยกำลังดีเลยครับ แล้วเดือนมกราคมนะครับ อากาศเย็นเจี๊ยบนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาได้เจอแน่นอน สองสาม ทุ่มเนี่ย
พอแล้วลูก
ได้หมูกระทะร้อนๆมาช่วยได้เยอะเลยครับ
น้ำจิ้มไม่ต้องจิ้ม อืม อืม ทำไม จุดนะคะ
อร่อยไหมกวางตุ้ง อร่อยเนอะโอ้ ผัดพริกผักขมอร่อยไหมลูก อืม อืมอร่อย
อ่ะ เลย
วิวตอนกลางคืนก็สวยนะ ยิ่งถ้าเกิดใช้โทรศัพท์ที่มีระบบ เอ ไอ ช่วยเนี่ย เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย ถ่ายมาเห็นดวงดาวแบบนี้เลยครับ รอบนี้เราพักที่นี่สองคืนนะครับ เราเลยได้ทานอาหารเช้าทั้งห้องพักแล้วก็ที่ห้องอาหารด้วย และนี่คือหน้าตาของอาหารเช้าครับ ห้ามพลาดนะครับ บอกเลยว่าว้าวมาก เขามีแถมอาหารจานเด็กให้มาหนึ่งจานด้วยนะครับ ที่พักน่ารักมากเลยครับ น้องกวางตุ้งทานข้าวช้านะครับ สักพักหนึ่งแดดมาเนี่ย เราก็สามารถหนีเข้ามาทานในห้องแอร์เย็นๆหลบแดดได้ด้วยครับ วันที่สองนะครับ ตอนเช้าเราก็มาทานที่ห้องอาหารของเขานะครับ จะบอกว่าบรรยากาศดีกว่าเดิมอีก อาหารอร่อยเหมือนเดิมครับ หน้าตาสวยงามเหมือนเดิมครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง tubtao sleepy hill นะครับ ที่ดูแลครอบครัวของพวกเราเป็นอย่างดีครับ ก็เลยขอรีวิวเป็นการตอบแทนแล้วกันนะครับ และจะกลับมาเที่ยวอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ